ซาวโซโล่ที่เรียกว่ามาจากปลายนิ้วกับมาจาก pick เนี่ยนะเถียงกันให้ตายยังไงก็คงจะหาคำตอบไม่ได้ใช่ไหมครับว่าไหนมันสุดยอดกว่าไหนมันดีกว่า เมื่อสักครู่นี้เป็นการโซโล่ใน C นะครับผมเล่นด้วยปลายนิ้วหลักๆก็จะเป็นปลายนิ้วโป้งกับปลายนิ้วชี้นะครับปัดขึ้นงัดลงปัดขึ้นงัดลงอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะมี character ที่เป็นย่านทุ้ม ย่านเบสเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นด้วย pick นะฮะในมือผมนี่เป็น pick ขนาด 0.58 นะครับ เมื่อกี้ผมเล่น C ใช่ไหม อันนี้คือจาก pick เห็นไหมครับว่ามันก็จะมี character ที่มันโดดเด่นชัดเจนคนละอย่างอ่ะ คนที่บอกว่าชอบ sound พุ่งๆคมๆนะครับยันแหลมยันกลางเยอะๆเนี่ยก็คงจะเอา pick ดีกว่าไหมมันฟังแล้วมันชัดเจนมันดีด C เป็น C นะครับดีด F เป็น F อ่ะดีด C เป็น C อ่ะ มันไม่ต้องอะไรนะฮะแต่ sound ที่มาจากปลายนี้บางทีมันทุ้ม มันอาจจะดูเหมือน ยังไงเลยเหมือนประมาณว่าคนพูดไปแล้วก็มีอะไรอยู่ในปากอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ลง <laughs> ดังนั้นก็คงไปฟันธงไม่ได้หรอกครับว่ายังไงนะฮะถ้าคุณ เล่นด้วยนิ้วคุณก็จะบอกว่านิ้วมันโอเคสุดไงคุณเล่นด้วย pick คุณก็บอกว่าคุณชอบ sound นี้ใช่ไหมแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่ามีนักกีตาร์บางคนที่เล่นในเพลงเพลงเดียวหรือแม้กระทั่งโซโล่ชุดเดียวกันนี่แหละครับแล้วใช้ทั้งนิ้ว ใช้ทั้ง pick ก็คือเขาอาจจะอย่างเช่นเมโลดี้ประมาณนี้เขาอาจจะต้องการความคม นะครับต้องการความคม ความแหลมคมคมพุ่งๆออกไปหน่อยแต่เมโลดี้อีกบางประโยคเขาอาจจะต้องการแบบว่าให้มันดูลึกลับซับซ้อนดูครึมๆหม่นๆหน่อยนะครับไม่เห็นภาพดูผมทำให้ดูเมื่อกี้ผมเล่น C ใช่ไหมครับแต่ตัวอย่างนี้ผมจะเล่นเป็น D แล้วกันนะ ผมเริ่มต้นด้วยปลายนิ้วก่อนนะ เอาปิ๊กบ้าง เอาปลายนิ้ว เห็นไหมครับว่าก็จะมีความต่างที่โทนเสียงที่อะไรกันชัดเจนอยู่ใช่ไหมล่ะแต่ก็ต้องเดาเมโลดี้ให้ดีแล้วกันนะครับเลือกเมโลดี้ว่า ตรงนี้มันควรที่จะแหลมหรือว่ามันควรที่จะทุ้มดี ซึ่งก็คงจะไม่มีใครที่จะมาฟันธง ได้มากมายเท่ากับเราคนที่คิด คนที่สร้างคนที่เล่นมันใช่ไหมครับทุกคนดังนั้นก็ผมก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเล่นกีตาร์หรือว่าเพิ่งที่หัดโซโล่หัดอะไรยังไม่นานเนี่ยไม่อยากให้มาบูลลี่กันว่าไอ้คนที่เล่นแต่ pick อย่างเดียวก็ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ หรือว่าคนที่เล่น pick อยู่แล้วก็จะบอกว่าคนที่เล่นด้วยนิ้วมัน แบบนั้นแบบนี้มันไม่ work ไม่โอเคอะไรอย่างนี้ไง ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่านักกีตาร์หลายๆท่านที่เก่งๆเอาเป็นระดับโลกเนี่ยผมก็เห็นเขา บางทีประโยคสั้นๆผมก็ยังงงตอนแรกผมไม่เข้าใจนะว่า ไอ้ประโยคแค่ เป็น2คอร์ดนี้หรือว่าประมาณ4ห้อง5ห้องอะไรอย่างเงี้ยไม่อาจจะไม่ได้ยาวเลยมากมายอย่างนี้ก็ทำไมเล่นทั้ง pick ทำไมเล่นทั้งนิ้วทำไมไม่ปรับโทนกีตาร์ปรับอะไรเอา ถ้าเกิดว่าเป็นกีตาร์ไฟฟ้านี่ยังพอเข้าใจได้ว่าโอเคนะครับแต่อยากได้ทุ้มก็เลื่อน selector ขึ้นบนสุดอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเล่นกีตาร์โปร่งนี่ มันก็ลำบากนิดนึงนะครับ แต่มันก็ได้ sound ที่มันแตกต่างกันชัดเจนอยู่นะทุกคนเรื่องของนิ้วกับเรื่องของไอ้เจ้า pick เนี่ยอย่างนั้นถ้าแนะนำได้ผมอยากให้ลองฝึกทั้งสองอย่างเลยจะดีกว่าครับ คือไม่ใช่ว่าฝึกโซโล่ด้วยนิ้วนะครับมาจนเพลินแล้วเนี่ยก็จะหยุดอยู่แค่นั้น พอเจอเพลงที่มันเร็วๆ พอเจอเพลงที่มันจะต้องใช้เทคนิคที่ pick เขาใช้อย่างเช่นว่าเทคนิคการถ้าเล่นกีตาร์ไฟฟ้ามันก็จะมีกว้างกว่ากีตาร์โปร่งไงแต่กีตาร์โปร่งก็เทคนิคอย่างพวก การ เล่นอุดสายอุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือการ อุดสายทั้งซ้ายทั้งขวา เงี้ยมันก็จะมีความโดดเด่นที่ว่าโอเคนะ pick มันทำตรงนี้ได้ค่อนข้างที่จะกว้างกว่า แต่ในขณะที่นิ้วเนี่ยครับก็อาจจะเล่นโซโล่ปุ๊บเนี่ยก็อาจจะสามารถจะเคาะอะไรอย่างเงี้ยได้คล่องตัวได้ง่ายกว่าตอนที่ถือ pick อยู่ เห็นไหมครับ ก็จะมีโดดเด่นนะครับที่ทิ้งตรงนั้นไปไม่ได้นะครับรักพี่เสียดายน้องทำนองนั้นแหละเนาะนะครับแต่ เกือบลืมไปเลยว่าควรจะฝึกโซโล่เนี่ยจาก pick หรือว่าจากปลายนิ้วก่อนดีล่ะ ผมแนะนำนะครับว่าลองฝึกจากปลายนิ้วก่อนก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนเราเกาสายเนี่ยเราก็เกาโดยปลายนิ้วซะก่อนในตอนแรกใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นก็พอเกาสายได้คล่องก็ลองมา อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับโอเคนะครับนี่คือสิ่งดีๆที่นำมาฝากนักกีตาร์มือใหม่ครับ